อุ้ยมีนี่ไง หุย อุ้ยไม่น้อยไม่น้อยครับดูดูดู อุ้ย ดู โอ้ย นี่ โอ้ย ใบมะกรูดฉีกนะใส่เยอะๆหอมๆครับนี่ สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะ FC ช่องวิถีพื้นบ้าน เดลิเวอรี่ นะครับ พบกับผมช่างณเดชนะวันนี้ช่างณเดชพาทุกคนมากู้ลอบนะครับ หมายเดิมล่องสวนปาล์มครับ หมายที่เรามากู้กัน2 ครั้งแล้วนะ มาครับมา ลูกแรกนี่ มีหรือเปล่า หุยน้ำขุ่นๆอยู่ครับเหมือนจะมีนี่หมานไม่หมานมาลุ้นกันครับ นี่ อุ้ย เต่าเข้าตัวเบ้อเร่อเลยทุกคน แม่ไม่รู้มีปลาหรือเปล่านะแต่เต่าตัวใหญ่มาก โอ้โห เต่าเข้าแบบนี้จะมีปลาหรือเปล่าครับ อุ้ยมีนี่ไง หุย อุ้ยไม่น้อยไม่น้อยครับดูดูดู อุ้ย ดู แต่ว่าเต่าตัวใหญ่เบ้อเร่อ นี่อู้ปลาได้หลายตัวครับ แม่ลูกแรกก็หมานแล้วครับทุกคน เดี๋ยวลากขึ้นบกก่อนครับ เนี่ย โอ้โห ปลาเนี่ยได้ปลาช่อนนะครับปลากระสงปลาหมอ แต่ว่าที่พิเศษก็คือโอ้ได้ปลาดุกตวงครับนี่ โอ้ยเต่าตัวใหญ่จริงๆทุกคน แม่ เต่าตัวน่าจะ 4-5 โลไปนู่นนะครับ นี่ โอ้ย นี่ครับทุกคน เต่ายักษ์โอ้ เนี่ย โอ้ ดูครับ โอ้โหใหญ่จริงเผื่อใครเห็นเลขนะ <laughs> โอ้ย ตัวนี้เดี๋ยวปล่อยไปครับไม่เอาเนาะเต่านี่เราไม่กินนะครับ
ปลาเนี่ยใส่นี่
อ่ะปลาใส่ถุงมาเลยอ่ะ ใหญ่ดีจริงครับ โอ้โห กลับลงไป ปลาได้ 4-5 ตัว อ่ะ ลูกแรก ได้ เท่านี้ครับผม โอเคก็เดี๋ยวไปกู้รอบต่อไปกันครับ มีหรือเปล่าครับลูกนี้ ไม่ได้ครับลูกนี้ เดี๋ยวย้ายจุดกัน ลูกที่สองไม่โดนนะครับ มาลุ้นกันลูกที่สามเนี่ย มีเปล่าอาลูกนี้
เลย
ฟาวไปสักลูกหนึ่งครับไม่ได้ลูกเมื่อกี้นี้ มีวะมีอ่ะ ได้ครับได้
ปลาปลาดุก
อุ้ยปลาดุกตัวเบ้อเร่อเลย
กับเต่า
อุ้ย
เต่าตัวติดเดียว
ได้อะไรนะ ปลาดุกกับอะไรนะอ่ะ
ปลาเต่าตัวติดเดียว
ได้เต่าอีกเหรอ
ตัวนิดเดียวนี่
เอ้านี่
สองตัวเล็ก
<laughs> ลูกเต่าเหรอ
เต่า
เนี่ยครับเห็นไหมปลาดุกตัวสวยนะปลาดุกใหญ่เลยครับผม แล้วก็มี
สลิด
ปลาสลิดตัวหนึ่ง ลูกสามก็ถือว่ายังโดนครับ จับไปงั้นอ่ะจับไปงั้น
อ้วนนะ มีบิ๊กอุยวะเนี่ยเด็ก
ปลาอุยปลาดุกอุยดุกอุยแบบนี้
มันจะบิ๊กอุย
นี่ โอ้อย่างนี้ปลาดุกนาครับดูกระโหลกป้านเลยนี่ปลาดุกนาหรือว่าปลาดุกอุยนะ แต่เต่าสองตัว <laughs> ตัวน้อยๆเดี๋ยวปล่อยมันไปครับ แม่หมายนี้เต่าเยอะ <laughs> อ่ะลูกที่สาม ได้ปลาดุกเพิ่มหนึ่งตัวครับผมเดี๋ยวไปดูลูกต่อไปกัน ลูกนี้เป็นไงอ่ะปลาตายเนี่ย อู้ปลาดุกตัวใหญ่ด้วยครับ แต่ว่ามันมีเหมือนรอยโดนกัดอ่ะ
ปลาเป็นแผล
ปลาเป็นแผลครับ ดูในรอบเออมีป่ะ ได้หรือเปล่าลูกนี้
ได้ปลาอีกได้
อู้ได้
อยู่มี
มีอยู่
3-4 ตัว
นี่ โอ้ยหลายตัวอยู่ครับนี่ โอ้ยแต่มีปลาดุกตายอีกแล้วเนี่ย แม่ ดูไอ้ตายอยู่ในรอบอีกตัวครับ ตายอยู่นอกรอบตัวหนึ่งในรอบตายตัวครับผม เหมือนมันเป็นแผลนะอาเนาะ
เป็นแผล
นี่ แต่ว่า ได้ปลาสลิดใหญ่อยู่ครับนี่ดู ปลาสลิดใหญ่นะเต็มฝ่ามือเลยนี่แล้วก็มีปลาดุก ตัวไม่โตครับตัวหนึ่งแล้วก็ปลาหมอไทยเนาะ ส่วนปลาดุกตัวนี้ แม่ตายครับ เนี่ยแต่ว่าผอมแล้วก็เป็นแผลที่สีข้างครับ ตัวนี้ใช้ไม่ได้นะ อ่ะ ได้3ตัวครับรอบนี้นี่ ลูกสุดท้ายครับ น้ำแห้งแล้วอาลูกนี้ มีไหม
ไม่มีไม่มี
ลูกสุดท้ายไม่ได้นะทุกคน ก็กลับมาบ้านแล้วนะมาดูปลาครับ นี่ ทั้งหมดของคลิปนี้นะกับการกู้รอบครับแล้วก็ได้ เต่าใหญ่ตัวเบลเลอร์เลยครับตัวหนึ่ง คลิปนี้ก็พอได้กับข้าวครับผมนี่อุ้ย นี่ ได้ปลาช่อนตัวหนึ่ง เอา หลากหลายปลาอยู่นะครับนี่ปลาสลิดปลาหมอปลาดุกปลาช่อนครับปลากระสงเนาะ ไซส์ก็ประมาณอย่างเงี้ยครับนี่ได้ปลาช่อนโตมาตัวหนึ่ง แล้วก็ปลาดุกใหญ่ครับปลาดุกอุยนี่ สังเกตครับปลาดุกอุยกระโหลกจะป้านฮะ โอเคก็ คลิปนี้เดี๋ยว แบ่งปลาชุดนี้เอาไปทำกับข้าวกันครับจะเอาไปทำเมนูอะไรเดี๋ยวตัดเข้าไปที่ครัวพื้นบ้านของเราครับผม วันนี้วันที่12นะทุกคนเป็นวันแม่ครับ ลูกๆหลานๆกลับมาหาแม่เนี่ยกำลังจะทำเมนูกินข้าวกันอยู่ครับ พี่ชายขูด มะพร้าวแล้วครับจะทำกะทิวันนี้เราจะแกงกะทิกันครับ พอเราได้กะทิมาแล้วเนี่ยตอนนี้ พ่อครัวกำลังก่อเตาตั้งกระทะนะครับเอาหัวกะทิใส่ลงไปเคี่ยวก่อน วันนี้พ่อครัวและข้างๆนั่นอะไรครับ คุณยายครัวเหรอ <laughs> วันนี้คุณยายมาควบคุมการแกงของหลานนะ เคี่ยวหัวกะทิจนแตกมันนะครับจากนั้นใส่เครื่องแกง เครื่องแกงนี่ก็ต้องเป็นเครื่องแกงกะทินะครับ ใส่เครื่องแกงไปแล้วเนี่ยเราก็จะผัดกับกะทิ ให้เครื่องแกงกับกะทิเนี่ยแตกมันอีกหนึ่งรอบครับผม ยาย ไอตัวข้างๆเขาเรียกอะไรอ่ะ
กระต่าย
นายยกให้ดูหน่อยอะ เป็นที่ขูดกะทิใช่ไหม
ใช่
ขูดมะพร้าวเนาะ
จ้า
บ้านเราเขาเรียกว่ากระต่ายขูดมะพร้าวใช่ไหมยาย
ใช่ใช่
เป็นของโบราณใช่ไหม
ใช่
นี่ จะทำเมนูแกงกะทิต้องมีครับอุปกรณ์ตัวนี้นี่ เด็กๆน้องๆรุ่นหลังๆนี่อาจจะไม่ค่อยเคยเห็นแล้วนะ กระต่ายขูดมะพร้าวครับนี่ให้ดูซะหน่อยมีกระต่ายเรามีหางเลยนะยายนี่
เนี่ย
<laughs> นี่ครับดูใครยังไม่เคยเห็นนะ หลายๆคนอาจยังไม่เคยเห็นครับนี่อุปกรณ์ทำครัว กระต่ายขูดมะพร้าว ตอนนี้กะทินี่หอมฟุ้งแล้วนี่ กะทิกับเครื่องแกงแตกมันดีแล้วเนี่ยจากนั้นเราใส่ เนื้อปลานะครับ แกงกะทิวันนี้เราจะแกง กับปลาที่เราไปกู้รอบกันมานะครับมีปลาหมอนาแล้วก็ปลาดุกเนาะ ปลาดุกอุยครับ ผัดเนื้อปลาให้สะดุ้งสะดุ้งไฟนะครับจากนั้นเติมหางกะทิ นี่แล้วเราก็จะตั้งทิ้งไว้แบบนี้ครับรอน้ำแกงเดือดปลาเริ่มสุกแล้วเดี๋ยวมาปรุงรสกันครับผม จากนั้นมาเริ่มปรุงรสกันนะครับพ่อครัวใส่อะไร
เกลือ
เกลือก่อนเนาะ ตามด้วย เกลือแล้วก็ใส่ชูรสเนาะ ตามด้วยผงปรุงรสใช่ไหม คุณยายนั่งกำกับติดเลยนะครับนี่ <laughs> แล้วก็แกงกะทิเนี่ยเราจะตัดหวานด้วยเนาะใส่น้ำตาลครับ
ปลาหน่อย
แล้วก็เหยาะน้ำปลา ดูครับทุกคนปลาสดๆนะชิมรสเรียบร้อยแล้วนะครับขั้นตอนสุดท้ายใส่อะไร
ใบมะกรูดฉีก
ใบมะกรูดฉีกนะใส่เยอะๆหอมๆครับนี่ แม่ เสร็จแล้วครับแกงของเรา ใส่ใบมะกรูดไปแล้วหอมฟุ้งเลยครับพ่อครัวงัดหน่อย มาทุกคนดูเนื้อครับ แกงแดงกะทิสดปลาดุกปลาหมอใบมะกรูดครับผม มาทุกคนมาลองชิมกันครับ มาครับผม ยายเอาเลย ฝีมือหลานชายเป็นไงลองดูครับ <laughs> แกงกะทิร้อนๆนะกินกับข้าวสวยเด็ดมากๆครับนี่ แม่ น้ำลายไหลตามมานี่แกงบ้านๆแบบนี้ครับ มองกล้องหน่อยยายเยี่ยมไหม อันนี้ซดน้ำทิ้ง <laughs> เป็นไงพ่อครัว ใช้ได้เนาะ
เนื้อเด้งเลย
ปลาสดๆจากธรรมชาติเราหามาเองอ่ะแล้วก็มาแกงกับกะทิสดๆแบบนี้นี่ ถือว่าเด็ดครับผม แม่ กลืนน้ำลายก่อนครับทุกคน ก็ถ้าใครชอบคลิปที่เราไปหาวัตถุดิบพื้นบ้านนำมาทำเมนูบ้านๆแบบนี้เนี่ย กดไลค์กดแชร์ให้ช่างณเดชน์ด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้าเนาะนะพ่อครัวเอากันใหญ่แล้วครับยายเอาก่อนเอา หมับก็ให้ครับผม โอเคเดี๋ยวกินข้าวกันดีกว่าแล้วพ่อครัวเนาะ ยายกินข้าวกันดีกว่าแล้วยาย เอามองกล้องก่อนนะยายเราจะลากันแล้ว <laughs> เอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลากันไปก่อนนะยาย สวัสดีครับก่อนเร็วสวัสดีครับ bye bye ด้วย bye bye ด้วยยายนี่